เรื่อง กลับมาก็ฮะ
แต่คือวันนี้ได้รู้เรื่องแล้ว
ก็ตกใจเหมือนกันตอนนี้รู้เรื่องแล้วเมื่อเมื่อกี้นี้เพิ่งคุยกันอยู่แล้วกำลังนัดวันเจอมาเจอกันทุกคนมาเจอกันใช่
อืมอืม
ไม่ได้เจอกันนะ
เออ
ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆเพราะว่าพระรู้หลังจากพี่อีกคือเออ ก็ตกใจเพราะเราอยู่ต่างประเทศพอดีแล้วไม่ได้เช็คมือถือไม่ได้เช็คอะไรแล้วพอกลับมาก็ตกใจว่ามีหลายเรื่องเกิดขึ้นมาก
เออ แล้วเห็นว่าผู้ชาย
วันนี้ฝนตกวันนี้คนแต่งงานอะไรอย่างเนี้ย ก็ฮะ
เราเรา เราฝ่ายชายเห็นว่าเราบอกว่าเราไม่รู้จักด้วยพี่เอ๋
คือ คือเอาจริงๆเราไม่เคยเจอเราไม่รู้จักแต่ว่าก็ยินดีกับเพื่อนด้วยคือในเมื่อเขาเป็นเพื่อนเขามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องยินดีกับเขาอยู่แล้ว
อือหือ อือหือ
ใช่อันนี้ก็มารู้ตอนพระกลับมาเหมือนกันก็อย่างที่บอกมีหลายเรื่องเลย
เออ
<laughs> ตกใจมากเลย
มันเหมือนแบบว่าเพื่อนแบบแบนเขาเพราะว่าเหมือนแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีประเด็นอะไรแบบนี้เลยค่ะเอาเอาจริงๆเราไม่รู้เรื่องขอโทษค่ะเราไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนเราแต่ว่าก็โกรธกันหรืออะไรไหมไม่ตกใจไหมก็ตกใจแต่ว่าก็ยินดีกับเขามันเป็นเรื่องของเขาคือคนเราก็
อืม อือหือ
อยากจะเล่าข่าวบอกข่าวยังไงมันก็อยู่ที่เขาใช่
ค่ะ อืมตอนนี้มันเหมือนแบบว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างในแง่ลบและหนักมากเราให้กำลังใจพี่เจนนี่
อันนี้พลาไม่รู้ก็สำหรับสำหรับเจนนี่เองพลาก็คงก็ยินดีกับเขาค่ะก็เขามีความสุขก็โอเค
อืม อืมเหมือนเวลาแบบว่าแก๊งเราโพสต์รูปกับเขาแล้วก็โดนด่าคอมเมนต์ด่า
ใช่ อ่ะฮะ อันนี้ไม่รู้อันนี้เรามาอีกอย่างหนึ่งที่มารู้ตอนหลังเพราะเราไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์
เออ
แล้วตอนหลังมีคนมาบอกเนี่ยเขาใช้พื้นที่ของพระเป็นที่ที่ว่าเขานั่นเหรอฮะ
เออ อืม
<laughs> จริงเหรอไม่รู้เรื่องเหมือนกันก็ ก็บอกขอให้เขาสู้ๆแล้วกันคือทุกคนก็มีความคิดเห็นแหละแต่ว่าก็
อืม
เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วก็คง
อืม
ให้มันจบไปดีกว่า
ทั้ง
ตอนที่เรื่องเกิดขึ้นเนี่ยเรายังไม่รู้เลยพี่เราเรามารู้ตอนหลังแล้วก็แบบเพราะว่าจะไปแท็กแล้วอ่ะทำไมชื่อไม่ขึ้น <laughs> ก็ไม่รู้เรื่องก็นึกว่าอินเทอร์เน็ตเสียไม่ไม่ได้คิดอะไรตอนหลังมารู้ก็
อืม
ก็อยู่เออเป็นความความรู้สึกของเขาคือถ้าเรากำลังโดนโจมตีคนว่าเราเราก็คงไม่อยากมีพื้นที่ตรงนี้เหมือนกันล่ะก็อันนี้ต้องเข้าใจพระว่าก็เป็นเรื่องเรื่องธรรมดานะไม่ว่าใครถ้าพระโดนว่าทุกวันพระก็คงไม่อยากมีให้คนมาว่าเรา
อือหือ อืมแต่บรรดาเพื่อนๆเข้าใจ อือหืออือหือ
เป็นเรื่องธรรมดาแหละของคน
อืมปกติแล้วเรื่องความรักเขาได้มีมาปรึกษาคนในกลุ่มในแก๊งบ้างไหมคะหรือว่าเขาเป็นคนแบบ
แล้วแต่เขาเป็นเจนนี่เขาเป็นคนค่อนข้างแบบของเขาเองอยู่แล้ว
อืมอืมอือหือ
ใช่ เขาก็เป็นเขาของแบบนี้อยู่แล้วแหละ
แต่เพื่อนๆทุกคนก็เข้าใจไม่ได้มีใครว่าอะไร
ทุกคนทุกคนนิสัยไม่เหมือนกันของเขาเป็นแบบนั้นอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่คุยเยอะอีกคนนี้ไม่ค่อยคุยคือทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ใช่ ก็ไม่ได้แต่แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันไม่ได้มีอะไร <laughs> เขาจะมีน้องอ่ะถามแล้วค่ะ
อืม
<laughs> ยัง
เออ
<laughs> ยังค่ะถามแล้ว <laughs> เขาบอกยังยังแต่เราก็บอกว่าเล่นๆใช่ยังค่ะยังยังยัง
ค่ะก็อย่างที่สาวพอลล่าเขาบอกว่าเพิ่งจะคุยกันกับเจนนี่นี่เองก็เดี๋ยวจะมีการนัดเจอกันค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนเกิดเรื่องอย่างที่บอกไปเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยพอกลับมาเนี่ยก็เกิดเรื่องซะแล้วใช่
อืม งงนะเออ
พอถามว่าตกใจไหมพอทราบเรื่องแบบนี้เขาบอกว่าตกใจนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลย พอกลับมาก็รู้หลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นวันนี้ฝนตก วันนี้คนแต่งงานกันอะไรแบบนี้อ่าเขาก็ยังมีมุกตลกอะไรขำๆของเขาสไตล์สาวพอลล่าแล้วก็ส่วนที่มีข่าวว่าพอลล่าเนี่ยรู้จักกับพี่เอ๋ชมสวัสดิ์เขาบอกว่าไม่รู้จักเลยแล้วก็มาถามว่าแบบนัดเจอกันเนี่ยอยากให้เอาพี่เอ๋มาเปิดตัวไหมเขาก็บอกเลยว่าก็มีคุยเหมือนกันว่าเอาพี่เอ๋มาเจอกันบ้างนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ๋อประมาณนั้น ครับ อืม เออยังไงบ้าง อืม
ส่วนเรื่องที่แก๊งนางฟ้าแตกกันเขาบอกว่าอย่างที่บอกมาเลยว่ากลับมาเนี่ยเจอหลายเรื่องมากๆทั้งเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะไปหมดส่วนเรื่องของ
ครับ
ไอ จี ที่แบบเวลาใครในแก๊งโพสต์รูปของเจนนี่เนี่ยจะโดนคอมเมนต์เขาบอกว่าเพิ่งมารู้ตอนหลังเพราะเจนนี่มาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยใช้พื้นที่ของเอ่อของพอลล่าเนี่ยเพื่อที่จะว่าเจนนี่ค่ะ ส่วนเรื่องที่กระแสตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจนนี่เนี่ยจะมีน้องอ่าสาวพอลล่าก็บอกว่ายังไม่มีแน่นอนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเจอเดี๋ยวก็จะได้เจอเจนนี่เดี๋ยวจะถามให้หมดเลย
อ๋อ อืม
ถามเหมือนพี่ๆนักข่าวอย่าเอ่อถามอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะถามให้หมดแล้วก็จะมาบอก
<laughs> เออแต่นั้นเจอหนึ่งในแก๊งนางฟ้าคือคุณวุ้นเส้นเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้แตกนะ
ค่ะ อืม
กลุ่มเขายังอัปเดตกันตลอดเวลานะครับนะฮะใครก็ที่ไม่หวังดีก็อย่าไปอย่าไป
ค่ะ อย่าไปสร้างเรื่องสร้างกระแสอะไรอย่างงี้เนาะ
คือตอนนี้เขาบอกว่าจริงๆตอนนี้คุณเจนนี่ happy ดีมากๆนะฮะก็ชีวิตมีความสุขแล้วเขาก็ยินดีด้วย
ค่ะ
แค่นั้นจบก็คือเรื่องมันผ่านไปแล้วก็เขามีความสุขก็จบไปแล้วกันเนาะมากันที่อีกหนึ่งสาวเมื่อกี้คุณแม่
อืม ค่ะ ใช่แล้ว มือใหม่
มือใหม่นะฮะสำหรับเป็นเอางี้เป็นว่าที่คุณแม่แล้วกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
คุณไก่มีสุขนะครับอัปเดตนิดนึงครับว่าตอนนี้อาการแพ้ท้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วตอนนี้ท้องกี่เดือนแล้วนะฮะรวมไปถึงอยากได้ลูกผู้หญิงหรือว่าลูกผู้ชายนะครับรวมไปถึงตั้งชื่อน้องไว้หรือยังครับไปติดตามกันเลยครับ
เป็นช่วงอาการแพ้เลยค่ะ แล้วก็แล้วก็ตัดว่าช่วงประมาณตอนสองเดือนเนี่ยหน่อยมาก รู้สึกเหมือนว่าทำไมเราท้องแค่สองเดือนสองเดือนครึ่งทำไมหุ่นเหมือนห้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยก้นก้นหลังคือมาหมดเลย แล้วแบบขาเขออะไรเงี้ยพี่ก็แบบเครียดมากอยากไปออกกำลังกาย คือจะมีวิธีไหนบ้างจนแบบไปติดต่อร้านสปาขอแบบนวดขานวดมืออะให้มันเล็กได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ปุ้ยต้องแบบเฮ้ยอย่าซีเรียสเดี๋ยวมันคือแกเป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นยิ่งท้องมันก็ต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูดเพราะอะไรรู้ไหม คือเขาอยากได้ผู้ชาย แต่โดนขู่ไว้ พี่พี่ไก่อะอะไรก็ได้ แต่ว่าพอดีช่างแต่งหน้าพี่ไก่ชื่อน้องออส น้องออสเขาก็เป็นคนตลกสนุกสนานเขาบอกว่าระวังนะพี่ไก่ไปบอกพี่คิมด้วยนะ พ่อน้องเนี่ยอยากได้ผู้ชาย อยากได้มาก แล้วก็บอกแม่ตลอดเวลาว่าต้องได้ลูกชายเท่านั้น แต่เข้าใจไหมน้องมีจิตปฏิสนธิมาเป็นผู้หญิงอะ <laughs> เขาบอกอย่างนี้จริง แล้วเขาก็บอกว่าก็สุดท้ายนี่ไงพ่อก็ได้ผู้ชาย แต่น้องก็เป็นผู้หญิงอะเออ <laughs> จากนั้นนะ พอมาเล่าให้เขาฟังนะ พ่อตกลงพ่ออยากได้เพศอะไร อะไรก็ได้
อ้อมหรอกเอาจริงๆเลยป่ะถ้าจริงๆพี่ไม่เคยเชื่อเลย จริงๆนะพี่พี่เชื่อพุทธเจ้าบอกว่าเลิกดีเนี่ยดีทุกวันแต่ขอให้เรามีศีลศีลห้าเราบริบูรณ์เลิกดีทุกวัน
เลิกที่ดีที่สุดก็คือเลิกในช่วงที่จิตเป็นกุศล
เลิกที่ดีที่สุด จิตเป็นกุศลขอให้จิตเราเป็นกุศลน่ะ
ก็คือวางใจให้เป็นแบบคิดดีพูดดีทำดีซึ่งมันลำบากนะ
อืม
นะฮะก็บอกว่าตอนนี้นะครับก็เอ่อท้องได้ประมาณเอ่อประมาณสองเดือน
ค่ะ อืม
กว่าๆแล้วนะก็มีอาการท้องมีมีครับมีแพ้ท้อง
อืม
บ้างมีเครียดบ้างรู้สึกว่าแบบว่าไม่อยากคุยไม่อยากพูดนะครับปวดหัว
ค่ะ เหมือนเขาบอกว่าแบบปกติแล้วคนแพ้ท้องจะแพ้อาหารแพ้นู่นแพ้นี่
อืม ครับ
แต่ว่าพี่ไก่เนี่ยแพ้โทรศัพท์
ครับ ใช่แล้วบอกว่าน้องเนี่ยดิ้นเก่งมาก
ใช่
นะฮะบอกว่าสองเดือนเนี่ยเหมือนห้าเดือนเลย
ค่ะ โอ้โห
หลายๆคนแต่ว่าสองเดือนเนี่ยเหมือนห้าเดือนเลยนะครับถามว่าเอ้ยตั้งชื่อน้องไว้หรือยังเนี่ยเขาบอกจริงแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะตั้งชื่อว่าปุติยะนะครับแปลว่าบุตรของสมณะนะฮะรวมไปถึงถ้าเป็นชื่อผู้หญิงเนี่ยจะตั้งชื่อว่ามุกนัทนะฮะก็คุณแม่คุณ
ค่ะ อืม มุกนัดดาค่ะ
มุกนัดดาอ๋อคุณแม่คุณไก่เนี่ยตั้งให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเขาบอกว่าอยากได้ผู้ชายสามีเนี่ยอยากได้ผู้ชายแต่ว่า
อืม
คุณไก่เนี่ยเขาบอกว่าอยากได้อะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่นะครับก็ต้องรอดูติดตามแล้วกันก็น่าจะ ออกมาน่ารักดูแล้วเป็นพ่อแม่ที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นมาก
ใช่แล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แบบดูน่ารักมากนะพี่เต้ย
ใช่นะครับหลายหลายคนถามว่าเฮ้ยเลิกคลอดมีเมื่อไหร่นะเขาตอบดีมากเลยคุณสามีเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเลิกดีมีทุกวัน
อืม เรื่องแบบนี้ใช่ไหมค่ะ อืม
อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ
แค่เราอยู่ในศีลห้าเราก็มีจิตที่เป็นกุศล
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานพัทยาไว้ ขยับเข้ามาได้ไหมไหวปะพัทยาที่รักของเรานี่เป็นไงชื่อกิฟเก๋มาก
โอ้โหเป็นชื่องานที่คล้ายๆยาวมากเลยนะ
เก๋นะพี่เต้ยใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าเมืองพัทยาเนี่ยค่ะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมสร้างปรากฏการณ์ขยับเพื่อสร้างสรรค์เมืองพัทยาที่รักของเรา
เออใช่อยู่ ครับ
ให้เป็นเมืองสีขาวในฝันของทุกคน ร่วมสานสายใยให้ชาวพัทยาแล้วก็เกาะล้านเนี่ยค่ะได้มีโอกาสขยับเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้น พร้อมกระชับความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันระหว่างคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานแล้วก็ชุมชนด้วย ด้วยการเริ่มต้นขยับที่ตัวเราก่อนค่ะ โดยมีการกิจกรรมจัดกิจกรรมการสร้างพลังชุมชน และภูมิคุ้มกันตนเองด้วยวิธีผู้นำธรรมชาติค่ะ เพื่อคัดเลือกผู้นำธรรมชาติในชุมชน สี่สิบ ชุมชน แล้วก็กิจกรรมสคูลทัวร์ สิบเอ็ด โรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาอีกด้วยซึ่งในงานนี้นะคะก็นำโดยพ่อเมืองพัทยาอย่างนายสนธยาคุณปลื้มเนี่ยที่มาเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ร่วมด้วยมินิคอนเสิร์ตจากพระเอกสุดหล่อที่เรียกว่าฮอตมากๆในตอนนี้อย่างหนุ่มสนยุคไพศาลเนี่ยที่มาร่วมสร้างสีสันภายในงานนี้ด้วยค่ะเจอตัวหนุ่มสนก็เลยต้องอัปเดตนิดนึงค่ะเพราะว่าละครแค้นเสน่หาเนี่ยลาจอไปแล้ว
ครับ อืม ครับ
feedback เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รู้สึกยังไงที่ได้เป็นพระเอกใหม่ของช่องสามเพราะว่าเขาเล่นละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกเลยที่ได้มาร่วมงานกับช่องสามนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีกระแสละครเอ่อมีกระแสว่าเล่นละครกับแพทริเซียเนี่ยกระแสมันยังไม่เปรี้ยงเท่าที่ควรเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็เห็นว่าหนุ่มสนเนี่ยมีแฟนคลับที่จีนด้วยนะเป็นยังไง
อืม ครับ อืม
แล้วก็ละครกับทาง Exact เนี่ยจะมีให้ดูไหมเพราะว่าตอนนี้ก็มีกับแค้นเสน่หากับทางช่องสามที่เพิ่งลาจอไปเนาะรวมไปถึงมีอักษรย่อสอเสือมีความสัมพันธ์กับเพศที่สามเอออันนี้เป็นยังไงแล้วก็มีข่าวกับสาวๆเนี่ยเออเรียกว่ามีสาวๆเนี่ยเข้ามาจีบเข้ามาคุยอะไรอย่างนี้บ้างไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ นี่ ครับ
รู้สึกรู้สึกขอบคุณโอกาสซะมากกว่านะครับขอบคุณพี่ไก่นะครับที่ได้ให้มาให้มาทำงานทำงานตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่บอยนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมงานกับที่อื่นนะครับก็ รู้สึกดีใจครับผมของแพทริเซีย กู๊ดเขาเขาก็ได้ของเขาอยู่นะคือกระแสเขาก็ได้ของเขาอยู่เขามีเครือข่ายของเขาอยู่ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีคือ คนที่เล่นละครเรื่องนี้ได้ได้บททุกคนอ่ะทุกคนได้ดีหมดนะครับเป็นว่าเพราะว่าอย่างตัวนักแสดงใหม่สี่คนผมพี่ป๊อปแยมแพทก็ได้เรียนรู้จากนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับโอเคถึงถึงอย่างที่พี่บอกกระแสอาจจะไม่ถึงกับเปรี้ยงขนาดนั้นแต่คือเราได้ประสบการณ์มากกว่าเราได้เรียนรู้นะครับ เอออัพค่าตัวไม่เหรอครับคืออันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับให้เขาคุยกันเองคือเรื่องเงินผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับคือผมก็อยากมาสร้างความสุขให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมที่มาอยู่กับผมนะครับก็เรื่องเงินผมไม่พูดถึงดีกว่า ครับเอ่อวันที่ เจ็ด เดือนหน้านะครับเจ็ดกันยายนนะครับส่วนก็จะไป fan meeting นะครับที่ไต้หวันนะครับเพราะว่าเอ่อเหมือนละครผมไป on air ที่นู่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งแล้วก็ฮ่องกงด้วยนะครับซึ่งติดต่อมามี fan meeting นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปมอบความสุขให้เขากันนะครับก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากครับที่ เรามีชื่อเสียงไปถึงที่นู่นแล้วก็สร้างชื่อให้คนไทยได้แล้วก็สร้างความสุขให้คนจีนได้ด้วยครับผม ถ้าเขาถ้าเขาระบุมาเลยว่าเป็นสนสนก็คงไม่แปลกใจนะเพราะว่าสนมีข่าวเป็นเก้งกวางบ่อยบ่อยมากอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งสนก็ <laughs> ไม่ก็พูดไปหลายรอบแล้วว่าเออผมเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแบบเออก็ก็อยากให้เชื่ออย่างนั้นครับผม คือโดนบ่อยแล้วโดนจนชินแล้วครับไม่ไม่ซีเรียสครับผมก็ ก็ยืนยันคำเดิมครับว่าเป็นแมนทั้งแท่งครับ
ค่ะอย่างที่หนุ่มสวยเขาบอกนะ feedback ละครแคสเนหาที่เพิ่งจบไปนี้ก็
ครับ
feedback ดีมากๆเลยตอนนี้เนี่ยไปไหนใครก็เรียกคุณชาดขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามค่ะแล้วก็รู้สึกยังไงที่ได้เป็นพระเอกใหม่ของช่องสามเขาบอกขอบคุณมากกว่าแล้วก็ขอบคุณทั้งพี่ไก่แล้วก็พี่บอยด้วยที่ให้โอกาสแล้วก็ให้มาร่วมทำงานแบบนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดมีกระแสว่าเอ๊ะเล่นละครกับสาวแพทริเซียเนี่ยมันดูไม่ค่อยเปรี้ยงสักเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเออเรียกได้ว่าแพทริเซียเนี่ยก็เล่นดีในส่วนของเขาแล้วเราเนี่ยก็ยังได้เรียนรู้จากนักแสดงรุ่นใหญ่ได้ประสบการณ์มากกว่าสำหรับการเล่นละครเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องที่มีแฟนคลับที่จีนเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ็ดกันยานี้เนี่ยเราจะมีไป meeting ที่ไต้หวันแล้วก็จะไปมอบความสุขให้กับแฟนคลับที่นั่นด้วยนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ละครกับทาง Exact ก็ต้องอดใจรอสักครู่ค่ะอีกประมาณสองเดือนได้เห็นหนุ่มสนกันแน่นอนแต่ว่ายังไม่ระบุว่าชื่อเรื่องอะไรส่วนอักษรย่อสอเสือที่มีความสัมพันธ์กับเพศที่สามเขาบอกเลยว่าถ้าระบุมาว่าเป็นสนเลยเนี่ยดีกว่าระบุมาเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเจอข่าวแบบนี้มาเยอะแต่ยืนยันว่าเป็นแมนแท้แน่นอนส่วนข่าวกับสาวๆตอนนี้เนี่ยเรียกว่ายังไม่มีใครเข้ามาเลยนะพี่เต้ยขอทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนดีกว่าค่ะ
อืม อืม <laughs> ครับ ถูกต้องฮะเห็นเขาว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีผลงานที่จีนด้วย
ใช
นะเห็น่ว่ากำลังคุยคุยกันอยู่กับทาง Exact นะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่ไงเจ็ดกันยายนนี้เจ็ดกันยายนนี้เขาจะไปแล้วไต้หวัน
ต้องรอติดตามผลงานกันต่อไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครนะฮะอยากจะไปเป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในปรากฏการณ์นะฮะขยับพร้อมกันทั้งเมืองพัทยานะสำหรับพัทยาไว้นะฮะขยับเข้ามาได้ไหมไหวปะพัทยาที่รักนะฮะก็ไปกันได้นะครับที่พัทยานะฮะวันที่
ค่ะ
ห้า กรกฎาคมถึง สามสิบ สิงหาคมนะฮะเพราะว่าในงานงาน งานนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีศิลปินมาค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าเป็นคุณออฟปองศักดิ์ไทม์ไทยนะเขื่อนเคนตะโทโมะเคโอติกนะครับรุกกี้บีบีนะน้องหวาย
ใช่แล้ว ค่ะ อืม
ทรี ทู วัน นะฮะรวมไปถึงคุณเก่ง The Voice ด้วยแล้วก็น้องแกรนเดอะสตาร์ด้วย
โอ้โห
แล้วก็ยังมีอีกศิลปินอีกมากมายที่จะไปร่วม
ที่จะไปร่วมงาน
ขยับกันสังเกตดูว่าศิลปินที่จะไปแต่ละคนนี่แนว
ค่ะ ขยับร่างกายทั้งนั้นเลย
ถูกต้องฝากไว้แล้วกันสำหรับงานนะพัทยาไว้นะฮะขยับเข้ามาได้ไหมไหวป่ะพัทยาที่รักของเรานะครับแต่ว่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก่อนจะจากกันไปฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ บี วัน ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดารา แล้วก็พริตตี้ค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคน แล้วก็แอลกลูตาไทโอน ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดี แล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องครับก่อนจะจากกันไปครับติชมรายการกันได้นะครับก็อยู่ด้านล่างเลย
ค่ะ
ก็เป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ